สาวในฝัน 2021 เปิด9ดาราสาวที่ตรงสเปคชายไทยทั้งประเทศ สาวๆแต่ละคนเรียกได้ว่าสวยสมกับเป็นสาวในฝันของหนุ่มไทยจริงๆ แต่ละคนจะตรงสเปคกันขนาดไหนไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 9 วิววรรณรส สำหรับสาวที่โดนใจหนุ่มอีกคนต้องยกให้วิววรรณรสที่น่าอิจฉาจริงๆ สำหรับใบหน้าที่คมสวยดังพุ่ง ปากเป็นกระจับสวยจริงอะไรจริง ไม่เข้าใจจริงๆ ว่าสาวคนนี้เขาทำบุญด้วยอะไร ถึงเกิดมาหน้าตาดี หน้าสวยและลุคธรรมชาติแบบนี้ อันดับที่ 8 แพตตี้ อังสุมาลิน หนุ่มๆที่ชื่นชอบสาวแบ๊วดูหน้าแอ๊วมักจะต้องมีรายชื่อของแพตตี้ อังสุมาลินคนนี้มาเป็นที่หนึ่งในใจแน่ๆ ถึงจะเปิดตัวคบกับแดนวรเวทกระแสก็ยังแรงดีไม่มีตก สาวๆไม่เกลียดหนุ่มๆไม่เลิกชอบ ถึงขั้นทำเพจทวงคืนแพตตี้ อังสุมาลินจากแดนวรเวทไปเลยจ้า อันดับที่ 7 แอนลี่ อชิรยา ลูกสาวของพ่ออ่ำอมรินทร์กับแม่จอยอัจฉริยา เริ่มโตเป็นสาวสวยใสในวัย 16 ปีแล้ว ด้วยรูปร่างที่เริ่มเข้าสู่วัยรุ่น และใบหน้าที่สวยคมกริบ จนกลายเป็นที่สะดุดตาสำหรับใครหลายๆคนที่ได้พบเห็น งานนี้บอกได้เลยว่าน้องแอนลี่สามารถยึดพื้นที่ตำแหน่งนางเอกคนใหม่ของวงการบันเทิงได้เลยทีเดียว แต่เดี๋ยวก่อนลูกสาวสวยขนาดนี้คุณพ่อคงห่วงน่าดู อันดับที่ 6 คิมเบอร์รี่ แอนเทียมสิริ ด้วยความที่เครื่องหน้าครบและประกอบกับรูปร่างที่สมส่วนมาก จึงตรงสเปคชายไทยสุดๆ สำหรับสาวคิมเบอร์รี่ ที่เธอนั้นไม่ขออะไรมาก เพราะผู้ชายในฝันของเธอจะต้องเป็นเหมือนคุณพ่อของเธอ โดยจะต้องเป็นคนอบอุ่น เป็นสุภาพบุรุษที่คอยดูแลเธอได้ และต้องใส่ใจคนรอบข้างของเธอด้วย พร้อมทั้งขอเน้นชัดๆ ว่าต้องทำดีเสมอต้นเสมอปลาย อันดับที่ 5 มิวนิษฐา สาวสวยหน้าหวานที่ได้คว้าหัวใจผู้ชายไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับสาวมิวนิษฐา ผู้หญิงหน้าหวานแถมน่ารักอีกต่างหาก บอกเลยว่าต้องยอมให้เขาจริงๆ เพราะสาวมิวเป็นสาวที่มีความธรรมชาติสูงมาก เป็นผู้หญิงที่หัวเราะแบบผู้ดี แต่ไม่เฟก ซึ่งตอนนี้สาวมิวก็กำลังจะกลายเป็นคุณแม่มือใหม่แล้ว แต่ก็ยังดูสวยออร่าไม่เปลี่ยน อันดับที่ 4 เต้ยจรินพร สาวหมวยร่างเล็กอย่างสาวเต้ยก็เป็นที่ชื่นชอบของผู้ชายไทย เพราะความน่ารักสดใสแบบเป็นตัวเอง ทำให้เต้ยก็เป็นอีกคนที่ผู้ชายหลงรักในรอยยิ้ม เพราะนางมีความเป็นเด็กน่ารักสดใส ดูเป็นสาวในฝันของใครหลายๆคน หนุ่มเซอร์ หนุ่มฮิปสเตอร์ หรือจะเป็นหนุ่มตี๋ เขาก็ list ชื่อเต้ยเอาไว้ ยิ่งเป็นคนตัวเล็กผู้ชายก็ยิ่งชอบ ยิ่งเวลายิ้มตาเล็กๆ ผู้ชายก็ยิ่งหลง อันดับที่ 3 เบลล่ารานี ทำเอาสะดุดกับความสวยกันแบบสุดๆ สำหรับการอวดลุคเจ้าหญิงเบลของสาวเบลล่า ที่เห็นแล้วช่างละมุนตาดีเหลือเกิน แค่ชื่อปกติก็เหมือนกันแล้ว พอเห็นแบบนี้จะให้เบลล่าใช้คำนำหน้า พร้อมเรียกว่าเจ้าหญิงเบลก็คงไม่ติด เพราะสวยสะกดขนาดนี้หนุ่มเวียก็คงต้องห่วงแฟนหนักกว่าเดิมแน่นอน อันดับที่ 2 อั้มพัชราภา ต้องยกให้เธอจริงๆ สำหรับนางเอกซุปเปอร์สตาร์อย่างสาวอ้ำที่โดนใจคนไทยทั้งประเทศ ด้วยความสวยที่หลายคนต่างอยากมีใบหน้าเหมือนอ้ำและนิสัยที่ตรงไปตรงมา จนกลายเป็นขวัญใจคนไทยทั้งประเทศ ไม่เพียงแค่นั้น เธอยังมาพร้อมกับค่าตัวที่แพงที่สุดในวงการบันเทิง สมกับฉายาแม่ก็คือแม่จริงๆ อันดับที่ 1 ลิซ่าแบล็คพิงค์หน้าใหม่มาแรงสุดๆ กับสเปคสายเกา ทั้งเต้นเก่ง แรปดี หุ่นแซบหน้าสวย ใครจะไปเชื่อว่าสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้จะได้ขึ้นแท่นเป็นสาวที่แฟนคลับเกาหลี เพ้อหาตั้งแต่ก่อนเดบิวต์ซะด้วยซ้ำ ยิ่งตอกย้ำว่าปังสุดๆ ก็ตอนที่ซิงเกิลแรกออก จนมาถึงปัจจุบันสาวลิซ่าก็ยังฮอตไม่หยุดเลยละจ้า